สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารวงการฟุตบอลไทย ว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง หลังจากที่ทางมาซาทาดะ อิชิอิ กุนซือทีมชาติไทย ได้ประกาศรายชื่อนักเตะทั้ง 23 ราย ลุยศึกคิงส์คัพครั้งที่ 50 ที่จังหวัดสงขลา แต่ก็มีดราม่าเล็กน้อย หลังจากที่ทางเควิน ดีรมรัมย์ แบ็กซ้ายจากการท่าเรือ FC หลุดทีมชาติแบบเซอร์ไพรส์ โดยตำแหน่งแบ็กซ้าย กุนซือทีมชาติไทยได้เรียกอภิสิทธิ์ โสรดา แบ็กซ้ายจากราชบุรี FC และศศลักษณ์ ไหประโคน แบ็กซ้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เข้ามาติดทีมชาติไทยชุดนี้ โดยทางเควิน เจ้าตัวได้โพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวแบบค้านสายตา ไม่อยากเชื่อว่าตัวเองจะหลุดทีมชาติไทย โดยทางเควินเจ้าตัวได้โพสต์รูปตัวเองกับธงชาติไทยกับเครื่องหมายคำถาม พร้อมอีโมจิแบบงงๆ ในขณะที่ชนาธิป สรงกระสินธ์ได้ให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับนักเตะอย่างธีราทร บุญมาทัน แบ็กซ้ายทีมชาติไทยของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด โดยชนาธิป สรงกระสินธ์ได้กล่าวว่า ธีราทรเป็นนักเตะที่เลี้ยงและจ่ายบอลได้แม่นยำ มีการจ่ายบอลแนวลึกได้ดี เสียบอลยาก เอาตัวรอดเก่ง เปิดลูกตั้งเตะได้ดี และอีกคนคือ เควิน ดีรมรัมย์ แบ็กซ้ายจากการท่าเรือ FC แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นเช่นไรกับการหลุดทีมชาติไทยครั้งนี้ ของแบ็กจอมบุกจากการท่าเรือ FC บุรีรัมย์นอกจากพวกเขาจะได้รับเงินก้อนโตจากทาง AFC แล้ว ยังทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกไล่จี้ไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีนเข้าใกล้ท็อป 3 ของเอเชียฝั่งโซนตะวันออก หลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับถ้วยใบใหญ่ของเอเชียอย่าง เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลีก หลังจากที่แข่งไป 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนน และนัดล่าสุดเพิ่งบุกไปเอาชนะเซ็นทรัลโคสต์มารินอส แชมป์ลีกออสเตรเลีย 2 ประตูต่อ 1 ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกไล่จี้ไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีนจ่อขึ้นท็อป 3 โซนเอเชียตะวันออก อย่างไรก็ตาม 3 ทีมจากไทยลีกอย่างเมืองทองยูไนเต็ด แบงค็อกยูไนเต็ด รวมถึงการท่าเรือ FC ต้องทำผลงานให้ดีในศึกฟุตบอลถ้วย เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีก 2 ด้วย โดยคะแนนค่าสัมประสิทธิ์จะได้ไม่ดึงกันมากนัก หากทีมใดทีมหนึ่งทำผลงานได้ไม่ดี เปิดค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกตอนนี้จ่อพุ่งแซงไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีน หลังจากที่ทางบุรีรัมย์บุกโค่นเอาชนะแชมป์ลีกออสเตรเลีย และนัดที่ 2 ในศึกเอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลีก 3 ทีมจากจีนแพ้คู่แข่งทั้ง 3 ทีม ทำให้ค่าสัมประสิทธิ์ไทยลีกตอนนี้ไล่จี้ไชนีสซุปเปอร์ลีกของจีนเหลือเพียงแค่ 4.517 คะแนน และทำให้โควต้าเอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลีกจ่อได้ 2 บวก 1 ทีมแทนที่จีน ในขณะที่ทางเอลีกออสเตรเลียก็จ่อโดนซุปเปอร์ลีกของมาเลเซียแซง หลังจากที่เซ็นทรัลโคสต์แพ้รวดทั้ง 2 นัด ขณะที่ยะโฮร์ดารุลตาซิม พวกเขายังไม่แพ้ใคร ชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนน และค่าสัมประสิทธิ์ของซุปเปอร์ลีกมาเลเซียก็ไล่จี้เอลีกออสเตรเลียเหลือไม่ถึง 3 คะแนน เปิดอันดับตาราง เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลีกโซนตะวันออกตอนนี้ ที่ 1 เป็นกวางจู FC มี 6 คะแนน ที่ 2 เป็นยะโฮร์ดารุทาซิม ที่ 3 วิสเซลโกเบ ที่ 4 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด มีทีมละ 4 คะแนน ที่ 5 ซานตงไทซาน ที่ 6 เป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ที่ 7 โปฮังสตีลเลอร์ ที่ 8 เซี่ยงไฮ้เซินหัว มีทีมละ 3 คะแนน โดยจะแข่งทีมละ 8 นัด คัดเอาที่ 1 ถึงที่ 8 จาก 12 ทีม ผ่านเข้ารอบต่อไป เปิดจำนวนเงินมหาศาลหลังจากที่ทางบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแข่ง เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลีกไปแล้ว 2 นัด ชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 คะแนน หลังจากที่ทางบุรีรัมย์พวกเขาเอาชนะเซ็นทรัลโคสต์มารินอส พวกเขาได้โบนัสสูงถึง 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 3.3 ล้านบาท หากรวมเงินเข้ารอบแบ่งกลุ่มอีก 800,000 ดอลลาร์สหรัฐ จะทำให้บุรีรัมย์สร้างรายได้ในศึกฟุตบอลถ้วย เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีกอีลีกในปีนี้ไปแล้ว 900,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 29.3 ล้านบาทเลยทีเดียว ถือว่าในแต่ละลีกปีนี้มาตรฐานไม่ต่างกันมากนัก หลังจากที่ไม่จำกัดโควต้าต่างชาติ เมื่อวานแบงค็อกยูไนเต็ดอีกหนึ่งตัวแทนจากไทยทำได้เพียงแค่บุกไปเสมอนำดิงในศึกฟุตบอลถ้วย เอเอฟซีแชมเปี้ยนลีก 2 0 ประตูต่อ 0 โดยวันนี้มีตัวแทนจากไทยลีกอีก 2 ทีม เมืองทองยูไนเต็ดจะบุกไปเยือนชลบุกฮุนไดมอเตอร์จากเกาหลีใต้ในเวลา 15 นาฬิกา และเวลา 19 นาฬิกา การท่าเรือ FC จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไลออนซิตี้สตีลเลอร์จากสิงคโปร์ โดยคู่นี้หากการท่าเรือเอาชนะได้ มีโอกาสเข้ารอบสูง หลังจากที่นัดแรกบุกไปเอาชนะเปอร์ซิบบันดุงจากอินโดนีเซียไปได้ 1 ประตูต่อ 0 ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ